ต่อไปเป็นเอกสารที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะครับ ก็ถ้ามี ข้อพิพาททางบริษัทเรื่องอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปคัดแบบบอจ. 5 มา ออกข่าวใช่ไหมครับที่เราเห็นบ่อยๆเนาะ ชื่อของแบบบอจ. 5 คือสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นเห็นไหมครับ สำเนาบัญชีนะครับไม่ใช่บัญชีนะ ดังนั้น มันจะมีบัญชีตัวจริงใช่ไหมครับ บัญชีตัวจริงของรายชื่อผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะบอกว่าผู้ถือหุ้นแต่ละคน1 2 3นี้นะครับ ใครถือหุ้นเท่าไหร่เมื่อไหร่อย่างไรโอนให้ใคร รับมาเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ผมจะทำคลิปให้ละเอียด อีกครั้งในคลิปต่อไปแต่คลิปนี้จะอธิบายถึงแบบบอจ. 5 อย่างเดียวนะครับ หลายบริษัทอาจจะไม่มีบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นและยึดเอาแบบบอจ. 5 เลย ซึ่ง ที่จริงทำอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับแต่ก็ถ้า มีบอจ. 5 ดีกว่าไม่มีเนาะ ดังนั้นเรามาดูวิธีการลงนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ เราจะ สามารถส่งบอจ. 5 ได้ทุกเมื่อนะครับตอนนี้ก็ใช้วิธีการส่งออนไลน์แล้วนะครับผ่านระบบของ DBD ส่งเข้าไปเลย แล้วก็สามารถเก็บเป็นบันทึกได้ หรือจะส่งเมื่อมีการประชุมก็ได้นะครับ แต่อันนี้เขาส่งเมื่อมีการประชุมจัดตั้งบริษัทใช่ไหม ก็จะใส่ชื่อ ส่งณเมื่อไหร่ติ๊กให้ถูกช่องนะครับ ใส่วันที่ ทุนจดทะเบียนแจกแจงให้ครบอย่างที่เราเตรียมไว้แล้วก็ใส่ อย่างแรกนะครับคือรายละเอียดนะครับ จำนวนหุ้นที่ถือ และเงินที่ชำระแล้วถ้าชำระแล้ว 100% เราก็ใส่ 100% ตรงนี้ก็คือ100 บาทนะครับ แล้วก็หมายเลขหุ้นหมายเลขหุ้นแล้วก็ลงวันที่ที่เขา รับเข้ามานะครับ ซึ่ง การใส่หมายเลขหุ้นเนี่ยผมบอกแล้วในตอนต้นนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวเขามีหุ้นอยู่ 20,000 หุ้น จะมีตัวเลขตั้งแต่ 00001 จนถึงตัวเลข 20000 ใครถือเลขเท่าไหร่ไล่เรียงตัวเลขลงมา แต่ถ้าเรายังไม่ออกใบหุ้นนะครับ เราว่างไว้อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็เขียนว่ายังไม่ออกใบหุ้นแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ใส่ข้อมูลผู้ถือหุ้นให้ครบทุกคน แล้วก็ถ้าเขาออกจากการเป็นผู้ถือหุ้นไม่ใช่ลบเขาออกนะครับ เราต้องลงวันที่ที่เขาออกจากการเป็นผู้ถือหุ้นตรงนี้ แล้วก็ขึ้นใหม่ หมายความว่ามันก็จะมีหน้า 2 หน้า 3 ต่อไปเพื่อเป็นบันทึกของนิติบุคคล บันทึกของบริษัทว่าเราได้ทำตามกระบวนการดังนี้ดังนี้แล้วนะครับ เอกสารตัวนี้จะมี รายละเอียดเยอะนิดนึง แต่ถ้าเราเตรียมข้อมูลให้ครบตอบคำถามให้ได้ ผมคิดว่าการกรอกไม่มีปัญหานะครับ